อันนี้บล็อกอะไรอ่ะ
อุ้มดาว
ทำไมไม่วางทำไมไม่วาง
อะ
ทำไมไม่วาง
เดี๋ยวถามหลวงปู่ให้
อ๋อดาวต่ำจมูกเป๋
ถูกต้อง
อืม
ถ้าดาวสูงหมุกตรงนี้เป็นเรื่องเลยนะ
ถ้าดาวสูงก็ผ่อนน้อยนะ
ผ่อนน้อยอ่ะ
เออแต่ถ้าดาวต่ำก็ผ่อนเยอะ
เข้าคุยข้างในไหม
มาพี่ เนี่ยพี่บ้านรวมแบบวันนี้ออกเลยตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
เออ เฮ้ยเตรียมเวทีไหม
เดี๋ยวกลับจากเช็งเม้งโอนให้นะ
เชงเม้งเมื่อไหร่วะ
ไม่เกินวันที่ห้ามีนา
ไม่แต่ปีนี้ผมไปแล้วไง ปีหน้าปีหน้า
ดีอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับช่วงนี้ ตลาดก็จะเงียบๆหน่อยนะก็เลยเน้นไปตั้งกล้องหน้าร้านนะครับนะก็จะมาให้ชมบรรยากาศหน้าร้านห้างพันทิพย์นะครับว่า ช่วงตลาดเงียบๆก็ยังมีการซื้อขายนะครับบนห้างยังไงฝากติดตามกันด้วยนะว่าจะเป็นยังไง
พี่ตั้มมีพระอะไรให้ผมไปไลฟ์ไหม
มีมี
มีมีสามเหลี่ยมองค์หนึ่งได้ไหม
ได้ดิ ของพี่ของพี่ตั้มมาได้แต่ของเฮียอู๊ดไม่เอา
นี่นี่ สวยด้วย เขาไปใส่ทองข้างหลังมามันเก้า
ไม่น่าเกินหมื่นห้าไม่น่าเกินหมื่นห้า
เก้า
เก็บดีกว่า
เท่าไหร่เนี่ย
นู่นของเขาผมไม่รู้
เท่าไหร่พี่ตั้ม
สามหมื่นพี่
ไม่แพง ถือไว้ก่อน
รวมทองนะ
อืม
เขามีตะกรุดนะ
อ้าว มีตะกรุดด้วยเหรอ
อืม
ไหนตะกรุด
พี่ดูดิ
นี่พี่อยู่
ไม่เอาเอาตะกรุดแบบเป็นดอกๆเลยดิ
นี่เดี๋ยวเอานี่ติดไป
เออเอาเอาเอาเนี่ยสามหมื่นได้ เครียดเลยเนี่ย
เยี่ยอะไรนะ
แล้วกูจะต่อปลาร้าได้เดี๋ยวคนไม่มาขาย
พี่ตู่ไปไลฟ์หน่อย อาถ่ายซื้อก่อนซื้อนั้นก่อน
อะไร เนี่ย ผมมาซื้อพระพี่เชียร์แต่พระตัวเองผมก็งง
ว่า ไม่เอาไปคู่เลยอ่ะ
เท่าไหร่จ๊ะ
นี่แดงขนาดนี้
อืมเท่าไหร่จ๊ะ
ก็เนี่ยซื้อมาเจ็ดเจ็ดอ่ะเอาเจ็ดเก้าองค์ละพัน
โอ้โห
แต่อย่างนี้นะ
อยากได้องค์นี้องค์นี้เท่าไหร่อ่ะ
ตัดหลายคนแล้วติดตาม
อันนี้แค่แยกผมซื้อมาสี่หมื่นนั่นน่ะ
เนี่ย ดู
จริงเหรอ
หน้าตาแม่งไม่ดีเลยที่เราแม่งตัด
จริง เสือซองเดิมจมูกเต็ม
จะไม่หล่อมันตัดตรงนี้แล้วมันหล่อ
ก็นี่ไงมันหลายคนเฮียเนี่ย ดูดูอีกคนเนี่ยดูอย่างนี้นะเดี๋ยวดูมัน
จมูกโดนนิดนึง อันนี้น้ำใครอ่ะพี่มาดูดให้หมดดิโอ้โห
มันมันมอง มันมองหน้าแล้วมันรู้เลยว่าคนนี้ต้องตัดทรง
อ๋อ
อืม อืม
ไง
เนี่ย
ดูเลยไง
คู่นี้เจ็ดสิบได้ป่ะพี่
ไม่ได้ไม่ได้พี่อันนี้พูดเรื่องจริงกับหูกับพี่มันมานั่งอำไหมวะซื้อกันมาขนาดนี้
อันนี้บล็อกอะไรอ่ะ
อุ้มดาว
ทำไมไม่วางทำไมไม่วาง
อะ
ทำไมไม่วาง
เดี๋ยวถามหลวงปู่ให้
อ๋อดาวต่ำจมูกเป๋
ถูกต้อง
อืม
ถ้าดาวสูงบุกตรงนี้เป็นเรื่องเลยนะ
ถ้าดาวสูงก็ผ่อนน้อยนะ
ผ่อนน้อยอ่ะ
เออแต่ถ้าดาวต่ำก็ผ่อนเยอะ
เข้าคุยข้างในไหม
มาพี่เนี่ยพี่บ้านรวมกับคนนี้พอเลยตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
เฮ้ยเตรียมเวทีไหม
นี่หมั่นไส้เนี่ยสี่สามแล้วนะพี่จะเอาไง
เอาไปสามสี่แล้วกัน
อืม
จบไป
เมื่อกี้พี่บอลก็โดนไปทีนึงอะ ถามพระบูชาอะไรบอกสี่สาม
อืม
บอกเฮ้ยถูกขนาดแล้วเปล่าสกอร์
สกอร์ เท่าไหร่นะพี่คู่นี้
เอาเจ็ดเก้านะองค์ละพัน
เจ็ดห้าไปพี่เจ็ดห้าไปพี่
ต่อดีนะ
ต่อดีผมต่อดี
อืมแต่ไม่ได้
โอ้พี่
ผมบวกเท่านั้นแหละ แต่พระได้ความสวยเสือก็เสือจริงไม่ได้มาแบบอ่า หน้าหลังครับเสือขึ้นหน้าหลัง
มันจะไม่ว่าไปดิ อีกอีกคำหนึ่งได้ไหม
ไม่ผมบวกเท่านั้นจริง
เจ็ดสี่ป่ะ เจ็ดสี่
ทำไมมันยิ่งลงวะ
เมื่อกี้ต่อเท่าไหร่
เมื่อกี้ยังเจ็ดห้าอยู่เลยต่ออีกทีลง
อ๋อ
คุณนี่ลืมคำพูดตัวเองตลอดเลยนะ
ขำขำไม่ขำ
เออ
อ้าว ก็อีกคำไงเจ็ดหก
นะ
เจ็ดหก
มันยังขาดอยู่พัน
ไม่ขาดหรอก
ขาด
ขาดเมาที่ผม
อ่ะอ่ะนะเอามาดิสองพัน
มีอย่างอื่นอีกไหมพี่
นี่ไงมีนี่เอาเอาเอาห้าร้อยพอเก้าพันห้า
ห้าร้อยบาทเหรอ อันนี้ถ่ายอยู่เหรอพี่ ขอต้นสังกัดผมยังเนี่ย เวิร์กพอยต์อ่ะ เอาคู่นี้แหละพี่ลดที่ผมหน่อย
ผมบวกเท่านั้นจริงๆ พี่จะให้ผมตอนไหร่อ่ะสององค์เนี่ย
เอาเจ็ดเจ็ดไป
มันทุน ก็พูดอยู่ ผมก็อย่างนี้อยู่แล้วผมก็เปิดเอาพันสองพันหมดอยู่แล้ว
เนี่ยไปดูคลิปล่าสุดได้เลยไม่เซ็นเซอร์ราคา
อืมแค่ไปดูว่าผมจริงเปล่าคลิปล่าสุดลงราคาด้วย
บวกมันแล้ว
โอ้ยบวกอะไรล่ะ
อันนั้นบังเมียไปรอบนึงแล้ว อ่ะเอาคู่นี้นะพี่
ครับ
ถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวกลับจากเช็งเม้งโอนให้นะ
โอ้โห
เชงเม้งเมื่อไหร่วะ
เช็งเม้งปีไหน
ไม่เกินวันที่ห้ามีนา
ไม่แต่ปีนี้ผมไปแล้วไง ปีหน้าปีหน้า
โอ้โห
มีอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนี้หิวแล้ว
แล้วก็บอกว่ามีแต่คนเกลียดเนี่ยหน้ากล้อง
อันนั้นเป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของผม
ก็ใช่ไงถูก พี่คิดถูกพี่คิดถูก
ใช่ไหม ถ้าคุณเกลียดผมเป็นปัญหาของคุณ
มันกั้นใจตายไปบอก
อ่ารับไม่ได้ก็กัดลิ้นตัวเองไป
วิ่งชนกำแพงเลยวิ่งชนกำแพง
ขอบคุณครับ
ปวดหัวตัวร้อนเลย
เป็นไรอ่ะ
โอ้โหเฮียทำเป็นแพ้กาแฟ
อันนี้ที่อะไรวะเนี่ยโอ้โหทำงานลืมวันเวลาสิบเก้า
เห็นพี่ตั้มลงกระหนกข้างเกสรองค์ไหนพี่ไปแล้วเหรอ
นู่น นี่ปีอะไรวะหกแปดหกเจ็ด โอ้จะไปหกแปดแล้วเว้ย อืม มึงไปลงป่าไหนมาวะ เนี่ยเก็บไว้บ้างนะ
เออเออ
ปีหน้าครบร้อยปีแล้วนะเดี๋ยวแพงมันแพงทีเดียวเลยนะสิบสามพิมพ์
อันนี้เท่าไหร่
นี่ปีหน้าครบร้อยปีอยู่
แล้วแบบนี้เท่าไหร่
อันเนี้ยพวกเนี้ย มัน มันมีแค่โพโพแปดที่แสนกว่า นอกนั้นมันจะสองแสนกว่าหมด อันนี้ผมให้คุณได้แสนเก้า อันนี้สองแสนห้า แต่แนะนำนะให้เก็บไว้บ้างสักองค์เพราะเดี๋ยวมันแพงแล้วมันจะซื้อลำบากแพงแน่นอน
อืม แต่ถ้าสมเด็จแพงเลยใช่ไหมตอนนี้
ใช่นี่อันนี้
แพงเลยใช่ไหม
อันนี้อันนี้โพแปด อันนี้พระยังแสนกว่าอยู่
อืม
ยังซื้อได้ อันนี้เจ็ดชั้น อันนี้พิมพ์อันดับสองเลยลองกับขาโต๊ะ
อ่ะตัวนี้แพงเลย
ขาโต๊ะ ล้านกว่าๆแล้วอ่ะ
เห็น เห็นไม่มีซ่อมนะครับ
ไม่รับประกันทุกอย่าง เหมือนเดิมผมรับประกันคุณทุกองค์เหมือนเดิม โอ้ยซื้อขายกันมาขนาดนี้หลายปีไม่มีซีซวยแล้วรับประกันให้ทุกองค์
สิบสามคือ
ที่เอาไปจากผมนะมาเลยรับประกัน
ครับ มีหน้าแพงเลยเหรอ
แพงแน่นอนเพราะปีหน้าครบร้อยปีทุกองค์แล้ว พระร้อยปีอ่ะ แล้วเป็นสายหลวงปู่ด้วยสายยอดนิยม พร้อมตลับหนึ่งหนึ่งห้า ตลับหกหมื่นเจ็ดหมื่นแล้วมั้งหกถึง
เออแล้วเท่าไหร่
หนึ่งหนึ่งห้าไอ้สองหนึ่งห้าพูดผิด
หนึ่งหนึ่งห้าจะจ่ายตังค์แล้วนะ
หนึ่งหนึ่งห้าพระเหลือหลักหมื่น
หรือว่าหรือว่าทุนพี่หนึ่งหนึ่งห้า
ไม่ไม่ไม่ผม ผมขายแล้วไป สองสามได้มั้งเอามาเทิร์นเนี่ย
สอง
อืมนี่นี่เก็บได้
ใบลาน
ใบลาน ตึงดีผิวตึงดี
ใบลานตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย
จริงๆก็ตึงๆนี้มันก็แสนสามแสนอัพอ่ะ
เออ
นี่ผมซื้อมันไม่แพงเอาเอาไปยี่สิบหกอ่ะ
เท่าไหร่
เอายี่สิบหกพอ
มาทุกวันพี่พี่มาที่นี่ทุกวันนะ
อืม
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ หาหาที่นู่นก็ไม่ค่อยมีคนเอามาขายนั่นนะ
อืม
อืม ขอบคุณครับพี่
ครับ
เออ
เอางี้เลยเหรอ
เผื่อมีใครจะซื้อ story อะ
ไม่มึงขายซองมึงเก็บผ้าไปมั้ยเนี่ย
พระไปไหนก็ไม่รู้แล้ว
เออแม่งวันนั้นกูได้พระเต๋มันมีซอง
เออ
แม่งดูดูพี่ขอซื้อซองให้พระอยู่บอกมึงบ้าเนี่ยเหี้ยกูขายพระ
เนี่ยขายซองพระไม่อยู่แล้ว โคตรเก่า ผมไม่มีพระ
สองร้อยป่ะ
แต่ละคน
เอ้า
ตังมา
เออผมว่าอย่างนี้สองร้อยมันมาทำหน้าดีราคาก็ดีแล้ว
จริงๆอยากเก็บไว้แต่ว่าผมไม่มีหนึ่งเจ็ดไง จริงๆอยากได้สามร้อยได้ป่ะ หารสาม
อ่ะพอดีเลยค่าเตะบอลเมื่อวานพอดีเลยคุณนึกขึ้นได้พอดีเลย
เตะไปเล็กเดียวเอง
มึงต้องโป๊กูร้อยหนึ่งด้วยนะเนี่ยสี่ร้อย
เตะไปเล็กเดียวเองเนี่ย
อ่ากูลดให้สามร้อย
ผมไม่รู้จะไปทำอะไร
สตอรี่
เขาเขียนไว้ตอนซื้อ
เขาเขียนไว้
จิ๊กเขียนเองเลยเหรอ
โหลายมือผมอย่างนี้ผมเขียนขายทั่วราชอาณาจักรแล้ว
โหสุดยอดแล้วเขียนเขียนให้พี่มั้งดิ มีอะไรอาร์มอะไร
อ่าวันนี้ก็ตั้งกล้องหน้าร้านเหมือนเดิมนะครับก็ ช่วงนี้ก็เงียบหน่อยแต่ก็พอได้ปะทะกันบ้างนะครับยังไงก็ ฝากติดตามเพจไว้ด้วยนะครับก็ ผมจะไลฟ์สดทุกวันพุธและอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับทางเพจแล้วก็ ใครอยากส่งรูปพระมาประเมินราคาส่งได้ทาง ไลน์นะครับด้านล่างนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ